สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านครับผม ก็วันนี้ก็มาเก็บกับดักหนูเหมือนเก่าครับผม กับไม้ทุ่งหญ้า มาซ้ำอีกวันหนึ่งครับผม ว่าจะมีผลงานหรือไม่เนาะ ก็ทุ่งนี้ก็กว้างเหมือนกันครับผม ก็ลองติดตามไปพร้อมกันว่าจะมีผลงานหรือไม่เนาะวันนี้ โดยใช้น้ำหอมดาวนี่ครับ ในการฉีดพ่นไปที่ขี้ไต้เนาะ เพื่อเพิ่มแรงดึงดูดให้หนูเข้ามาติดกับครับผม ถ้ามีก็ตี ถ้าไม่มีก็จะอยู่เหมือนเดิม <laughs> ไปลุ้นด้วยกันว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับ ไปเลยครับผม เลาะป่าคันนานี่ครับผม ไปนู่นครับ อ้อมนู่นเลยครับผม อ้อมนู่นไปนู่น ข้ามไปอีกทุ่งหนึ่งครับผม ไปดูว่าจะมีผลงานหรือไม่ครับ ไปลุ้นกันเลยครับผม ตรงนี้ดักไว้ 10 กว่าอันครับ มีไหม ไม่มีครับผม นอนอ้าปากอยู่เลยครับ นี่ตีไม่อยู่ครับผม ตีไม่อยู่ครับ ของหญ้าไปหมดเลย <laughs> นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ ตีไม่อยู่อีกแล้วครับผม นี่ครับ ตีไม่อยู่ครับ พลาดครับ ถือว่าหนูยังมีครับผม พลาดไปแล้วสองอันแล้วครับผม ข้ามทุ่งนี้มาครับ ทุ่งนี้โอ้โห รอยดงหนูครับผม แต่ว่าหนูก็อพยพไปแล้วครับ มีแต่รอยกัดกินครับผม รอยคุ้ย เหมือนคอนโดหนูเลยครับ เหมือนบ้านเช่าอะไรของหนูนี่แหละครับ <coughs> เป็นหนูครัวเยอะครับ เสียดายแต่ว่าเขาย้ายหนีออก หนีน้ำท่วมครับ ทีนี้ย้ายออกก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนเนาะ ผมก็เลยดักทิ้งๆไว้ครับ เผื่อหนูจรครับ หนูจรมา ถ้ามีก็ตีครับ ถ้าวิ่งมาหาเจอก็ตี ไม่มีก็ไม่ตีครับ นี่ครับ อ้าปากค้างครับ ดักทิ้งไว้ครับผม ประมาณหกอันครับผม เก็บก่อนครับ ครับ มาตีเหมือนกันครับ วิ่งมา แต่ไม่อยู่ครับผม กลับตีลังกาเลยครับ มีวิ่งมาครับผม เยอะครับ ร่องรอยเยอะ แต่นี้น้ำมันท่วมก่อนครับ หนูเลยย้ายออก ถ้าไม่ย้ายออก โอ้โห สนานเลยครับ ตรงนี้ ดักไม่ถูกครับ แต่ต้องดูรอยเก่าครับ ถ้ามีรอยใหม่ๆ อ่ะแน่นอนครับ ยังไงก็ติดครับผม เมื่อกี้ก็ตีพลาดไปแล้ว รวมแล้วก็ตีพลาดไปสามอันแล้วครับผม เหลืออีกสองอันครับ เป็นป่ากกครับ ป่ากก ป่าปรือ นี่ครับ ขุยเก่าครับผม ก็ดักทิ้งๆไว้ครับ โอเคครับ นี่ครับ ตีไม่อยู่อีกแล้วครับผม นี่ครับ ของหญ้าไว้ให้ดูต่างหน้าเลยครับ มีครับหนู แต่ว่าหาดัก หาที่หาทางมันยากครับผม เพราะว่ามันมีแต่รอยเก่าๆครับ ต้องอาศัยดูที่ว่ามันมากินขี้หญ้าใหม่ๆอย่างนี้ครับ ก็เลยไม่ได้แหวกอะไรมากมาย แบบนี้ก็ตีพลาดหมดครับผม โอเคครับ แนวนี้อีก 10 กว่าอันครับผม มีผลงานหรือไม่ นิ่งครับ นิ่ง มาดูทุ่งนี้ครับ จะมีผลงานหรือไม่ ลุ้นด้วยกันครับผม อ๋อ กลับตีลังกาเลยครับ ตีไม่อยู่ครับผม นี่ครับ โอเคครับ เก็บก่อนครับผม ส่วนนี้ครับ มีรอยขยับครับผม มีรอยขยับ จะอยู่หรือไม่ มีรอยขยับครับ โอ้โห พลาดอีกแล้วครับผม ใบหญ้า ไว้ดูต่างหน้าครับ โอเคครับผม ตีไม่อยู่เหมือนเดิมครับผม วันนี้สงสัยจะพลาดครับ วันนี้สงสัยจะพลาด เก็บครับผม และแล้วก็มาครับ โอ้โห ตีพลาดไปหลายอันครับ มาแล้วครับ มาให้พี่น้องได้เห็นหน้าแล้วครับ แต้มแรกครับผม โอ้ย ตีพลาดไปหลายอันแล้วครับ โอเคครับ นึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้าแล้ว โอ้โห พิการด้วยครับผม โอเคครับ เก็บก่อนครับผม เจอหนูพิการครับ หนูมีสามขาครับผม ครับ โอเคครับผม มาติดๆกันเลยครับผม บทจะมาก็มาครับ บทจะอยู่ก็อยู่ครับผม สองแต้มติดเลยครับผม ครับ ไซส์สวยเลยครับ จากที่ว่าตีพลาดไปหลายอันครับผม โอเคครับผม เก็บก่อนครับ มาอีกแล้วครับผม โอ้ ไซส์ยังใหญ่ครับ ไซส์ยังใหญ่ครับผม สวยครับ มาอีกแล้วครับ หมายป่าปรือครับผม ออกจากป่าปรือครับผม โอเคครับ เก็บก่อนครับผม ไซส์ยังสวยครับ อันนี้มีรอยดึงครับ โอ้ พันหลุดครับผม พันหลุด พันหลุดเลยครับ น่าจะมีตัวเอาไปแล้วครับ <laughs> พันหลุดครับ พันคอหญ้า โอเคครับผม มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง หมายป่ากกครับ ป่ากกป่าปรือครับ โห ตัวยังใหญ่ครับผม น่าเอาไปเลี้ยงครับ แต่ไม่มีที่เลี้ยงครับผม โอเคครับ ผมจัดการแป๊บครับผม สรุปผลงานครับผม ได้มา 4 แต้มครับผม ก็ตีพลาดไปเยอะครับ ตีพลาดไปประมาณ 6-7 อันครับผม ก็ตีไม่อยู่เนาะ หนูมี ไซส์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับผม 4 แต้ม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม ในหมายทุ่งหญ้าป่าปรือครับผม โดยใช้น้ำหอมดาวนี่นะครับ เป็นการตัวช่วยเนาะ ตัวช่วยให้หนูเข้ามา ก็ถ้าไม่มีตัวช่วยมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับผม ส่วนมากที่ไม่อยู่ก็แหวกทำที่ไม่ค่อยดีครับผม ตีแล้วไปคล้องกับหญ้าดิ้นหลุด ก็ไม่เป็นไรครับผม ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคครับ มีคลิปฝากพี่ฝากน้อง ได้ติดตามรับชมกันครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะ ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากลุยดะหนุ่มสุรินทร์ครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาที่ทุ่งหญ้านะครับผม สวัสดีครับ